พี่คะ หนูอยากใส่ข้อมือทองอะค่ะ แต่ไม่อยากใส่ทองล้วนมันอันตรายมีแบบไหนแนะนำบ้างไหมคะ
สำหรับน้องๆ หรือใครๆที่กลัวอันตรายนะคะซอขอแนะนำ3ลายนี้เลยจ้า น้ำหนัก 2 สลึง
เฮ้ยพี่อันนี้ทองแท้หรือเปล่าคะ
ก็ตาที่ต่อเมื่อสักครู่นี้เป็นตาน้ำหนักที่ตอกไปเลยนะคะ 7.6 กรัม ขาวๆแบบนี้เขาเรียกว่ากะลาค่ะกะลาสีขาวขัดด้วยปล้องทองแบบทอง 96.5 ใส่แล้วไม่อันตรายค่ะหรือจะเป็นอีกแบบเขาเรียกว่าลูกคิดจ้าเก๋มาก
เฮ้ยพี่ อันนี้ก็2 สลึงเหรอคะ
ใช่แล้วจ้าดูเหมือนหนัก1 บาทได้เลยนะอันนี้คือดูดีมากหนักไปอยู่ที่ตรงนี้เลยนะคะลูกคิดสามารถดุกดิกดุกดิกได้ด้วยนะเอาดูดิขึ้นลงได้ด้วยตามหลักสายมูเลยจ้ะ
เฮ้ยเก๋มากเลยค่ะ สายหนังด้วย
น้ำหนัก2 สลึงแบบเบาๆไม่อันตรายแต่ถ้าชอบสายมูในสไตล์แบบมังกรซอขอแนะนำอันนี้เลยนะจ๊ะมังกรประดับฝังเพชรค่ะ
อย่าบอกนะคะว่าอันนี้ก็2 สลึงเนี่ย
จริงๆ2 สลึงไม่ได้โม้หนัก2 สลึงสายหนังก็ดูดีไม่อันตรายจ้า
โอ้โห เลือกไม่ถูกเลยค่ะ แบบไหนดีเนี่ย เยอะแยะไปหมด
อยากรู้ว่าใส่ได้ไหมมาจัดที่หน้าร้านมาลองกันดูนะคะน้ำหนัก2 สลึงค่าแรงไม่แพง